เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ดิฉันและคณะผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ ครั้งที่ 31 ในวันนี้ การจัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ เป็นภารกิจด้านการส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการจัดงานภายใต้ชื่องานสัปดาห์ความปลอดภัย ในการทำงานแห่งชาติ โดยได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา 30 ปี และในปัจจุบันภารกิจในด้านการส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์การมหาชน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะตั้งขึ้นใหม่ ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นหน่วยงานในการขับเคลื่อนงานดังกล่าว และการจัดงานภายใต้ชื่องานความปลอดภัย และอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 31 ในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการความปลอดภัย และอาชีวอนามัยของประเทศไทยหรือ Safety Thailand โดยความร่วมมือของ 5 หน่วยงาน ประกอบด้วยกระทรวงแรงงาน สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์การมหาชน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำนักงานประกันสังคม และสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทย ร่วมทั้งการจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่ร่วมขับเคลื่อน Safety Thailand ทั้ง 10 กระทรวง อันได้แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงคมนาคม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมในงานตลอดทั้ง 3 วันประกอบด้วย พิธีมอบรางวัลแก่สถานประกอบกิจการที่ผ่านเกณฑ์ได้รับประกาศเกียรติคุณ ตามโครงการรณรงค์ลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานให้เป็นศูนย์ หรือ Zero Accident Campaign ประจำปี 2560 การประกาศเกียรติคุณโครงการนำร่องระบบบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ SME และรางวัลประกวดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงาน การจัดสัมมนาวิชาการรวม 29 หัวข้อวิชา ซึ่งเน้นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัย เพื่อการพัฒนาและการขับเคลื่อน Safety Thailand ใน 5 ด้านหลัก ได้แก่งานด้านการก่อสร้าง การป้องกันอัคคีภัย ด้านสารเคมี ด้านอาชีวอนามัย และด้านความปลอดภัยในการขนส่งทางถนน การจัดแสดงนิทรรศการบนพื้นที่ 9,600 ตารางเมตร จากหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน รวม 140 คูหา โดยเน้นการสร้างการรับรู้ผ่านรูปแบบ และกิจกรรมที่น่าสนใจ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน โปรดให้เกียรติแสดงปาฐกถาในหัวข้อ ร่วมแรงร่วมใจประเทศไทยปลอดภัย และทำพิธีเปิดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ ครั้งที่ 31 ภายใต้หัวข้อเรื่อง Safety Thailand Safety Together ร่วมแรงร่วมใจประเทศไทยปลอดภัยอย่างเป็นทางการ รวมทั้งกรุณามอบรางวัลแก่สถานประกอบกิจการ ที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณตามโครงการ Zero Accident Campaign 2017 ในระดับแพลตินัมและทองจำนวน 49 รางวัล และเยี่ยมชมนิทรรศการภายหลังสิ้นสุดพิธีการมอบรางวัล ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ครับท่าน ปลัดกระทรวงแรงงาน ท่านประธานกรรมการบริหารสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์การมหาชนนะครับ ท่าน ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ท่านผู้แทนส่วนราชการ ผู้แทนองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ท่านผู้แทนภาคเอกชน แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ผมก็ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสมา พบกับพวกท่าน ใน การเปิดงานความปลอดภัยและอาชีวนามัยแห่งชาติครั้งที่ 31 ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอ ชื่นชมนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ สถานประกอบการ ที่อาจจะได้รับ รางวัลแห่งความสำเร็จ อันน่าภาคภูมิใจนะครับ จาก ทุกคนในองค์กรก็ ได้มีการร่วมกันนะครับรณรงค์ ลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงาน ให้เป็นศูนย์ นะครับจน บรรลุผลสำเร็จ รวมทั้งต้องขอแสดงความยินดีกับ ผู้ได้รับประกาศเกียรติคุณโครงการนำร่อง ระบบบริหารจัดการความปลอดภัย ในสถานประกอบกิจการ SME และ ผู้ที่ได้รับรางวัลในการประกวดกิจการส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งก็จะมี การ มอบ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ต้องขอขอบคุณ ในความร่วมมือของทุกท่านนะครับที่ร่วมกิจการแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยในการทำงาน เมื่อ ช่วงเช้าวันนี้นะครับท่าน นายกรัฐมนตรีท่าน ได้ ไปเยี่ยม ที่กระทรวงแรงงานผมก็ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนะครับท่านมาเป็นประธาน ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่านะครับ ในโอกาสนี้ท่าน ผมก็ได้เรียนท่านว่าตอนบ่ายนี้ผมจะมา พบปะกับพวกท่านนะครับท่านก็ได้ฝากความปรารถนาดี มาอย่างทุกท่านด้วยนะครับ ก็ อยากจะเรียนว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่าน มีความห่วงใยแล้วก็ให้ความสำคัญ ต่อการพัฒนาแรงงานแล้วก็การขับเคลื่อนนโยบาย Safety Thailand นะครับเพื่อในการที่ จะก้าวไปสู่ Thailand 4.0 เป็นอย่างมากครับ ท่าน ผู้มีเกียรติครับ ในช่วงระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมานั้น รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับแล้วก็ กระทรวงแรงงาน ได้มีความมุ่งมั่นนะครับมาโดยตลอด ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงาน เรามีความปรารถนานะครับที่จะเห็นคนทำงานเนี่ยใน ทุกสาขาอาชีพนะครับได้ทำงานในสภาพแวดล้อม ของการทำงานที่ดี มีความเหมาะสมมีความปลอดภัย แล้วก็มีสุขภาพอนามัยที่ดีครับ เราได้ตระหนักอยู่เสมอนะครับว่า แรงงานเนี่ยคือทรัพยากร ที่เป็นปัจจัยสำคัญของการผลิต แล้วก็การบริการ แรงงานเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าสูงสุดในการสร้างเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ ให้ก้าว ผ่านไปสู่การเป็นประเทศที่ มีรายได้สูง นั้นจะเห็นได้ว่า รัฐบาลนี้ได้มีการวางกลไก การปฏิรูปประเทศในหลายๆด้านครับซึ่งเรื่องของ Safety Thailand ก็เป็นหนึ่งนะครับในยุทธศาสตร์การสร้างโอกาสและความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางสังคม โดยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ คณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้เห็นชอบในการประกาศนโยบาย ระเบียบวาระแห่งชาติ เรียกว่า แรงงานปลอดภัย และ สุขภาพอนามัยดีระยะที่ 2 ปี 60 ถึงปี 64 นะครับก็ เราเข้าใจว่า เรื่องการดูแลความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยของคนทำงาน ไม่ใช่ภารกิจของ หน่วยใดหน่วยหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน นะครับและจะต้องมีการดำเนินการ อย่างต่อเนื่อง และนี่ก็เป็นที่มาของ ความร่วมมือในการขับเคลื่อนนโยบาย Safety Thailand ของ 10 กระทรวงนะครับ โดยในช่วงแรกนั้นเราก็มีการทำความร่วมมือกับ 6 กระทรวงด้วยกันนะครับก็ตามที่ ได้ฉายวิดีทัศน์ไปแล้วนะครับก็มีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงคมนาคม กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเราเองนะครับกระทรวงแรงงานครับต่อมาก็ได้เพิ่มอีก4กระทรวงด้วยกันคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ Safety Thailand นะครับโดย ก็มีกิจกรรมที่ชัดเจนนะครับซึ่งระบุไว้เป็นส่วนหนึ่งของแผนแม่บทความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ฉบับที่ 2ในส่วนของกระทรวงแรงงาน เราก็ได้มีการกำหนด ครับให้การสร้างความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงาน หรือ Safety Thailand เนี่ยเป็นหนึ่ง ใน 8 วาระปฏิรูปเร่งด่วนของกระทรวงนะครับ ที่เราต้องมีการขับเคลื่อนแล้วก็เร่งรัดการดำเนินการอย่างจริงจังแล้วก็มีความต่อเนื่อง ซึ่ง ผมคิดว่าทุกท่านก็คงทราบแล้วนะครับว่า ในเรื่องของความปลอดภัยนั้น มีภารกิจ ที่ต้องดำเนินการอยู่2ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกเป็นงานส่งเสริม การส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยการสร้างความรับรู้และจิตสำนึก ด้านความปลอดภัยให้กับคนงานแล้วก็นายจ้าง ผู้ประกอบการนะครับซึ่งปัจจุบัน เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของ สถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชน หรือเรียกย่อๆครับว่าสสปท.ครับ ในส่วนที่สอง คืองานกำกับดูแลแล้วก็การบังคับใช้กฎหมาย งานกำกับดูแลและบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับ ทั้งสองส่วนนี้ แม้ว่าจะแยกหน่วยรับผิดชอบ แต่ก็จะต้องดำเนินการโดยสอดคล้องแล้วก็ ควบคู่กันไปนะครับจะแยก ส่วนใดส่วนหนึ่งออกจากกันนั้น ไม่ได้ครับ ตามที่ ผมได้กล่าวมาแล้วในตอนต้นนะครับว่าการดำเนินการเรื่องนี้นั้น ไม่ใช่ภารกิจของหน่วยใดหน่วยหนึ่ง นะครับ ในสถานประกอบกิจการ ผู้บริหาร พนักงานทุกคนทุกระดับ ต้องร่วมมือกัน ดูแล ต้องร่วมมือกันตักเตือน เฝ้าระวังนะครับทั้ง พฤติกรรมเสี่ยง และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ที่อาจจะ ก่อให้เกิดอันตราย นะครับเพื่อป้องกัน ก่อนที่ เหตุจะเกิด ครับ กระทรวงแรงงานในฐานะหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนโครงการ Safety Thailand ครับ เราได้มุ่งเน้น การดำเนินงานในสามมิติด้วยกัน คือ การสร้างความรับรู้ การกำกับดูแล และการมีส่วนร่วมในรูปแบบประชารัฐ เพื่อที่จะให้เกิด ผลสัมฤทธิ์ ที่เป็นรูปธรรม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พลังประชารัฐ นะครับในการนำนโยบาย ไปสู่การปฏิบัติโดยการร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ จะเห็นได้ว่า มาถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังมีอุบัติเหตุ จากการทำงาน ปรากฏอยู่เป็น ระยะระยะนะครับเมื่อไม่นานนี้สัปดาห์ที่แล้วก็ เคยคงได้ยินกันนะครับ ทั้งใน งานก่อสร้าง นะครับงานอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งงานบริการ ซึ่ง อุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ย มีสาเหตุมาจากการไม่ปฏิบัติตาม ขั้นตอนที่ถูกต้อง นะครับ ไม่มีการประเมินความเสี่ยง ขาดการตรวจสอบการควบคุมและละเลยต่อมาตรการป้องกันนะครับที่ ผมคิดว่าที่หนักที่สุดก็คือ การฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับที่มีอยู่นะครับ สาเหตุเหล่านี้ ผมคิดว่า ไม่ใช่เรื่องที่สุดวิสัยนะครับที่เราจะป้องกันได้ เราจึงต้องให้ความสำคัญต่อการสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องนี้นะครับ ให้ มากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งผมคิดว่าหากพวกเราได้มีความตระหนักในอันตรายแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับมีความเข้าใจ ในวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการทำงานที่ปลอดภัย มีจิตสำนึก และความระมัดระวัง ผม เชื่อมั่นนะครับว่า อุบัติเหตุ และการเจ็บป่วยจากการทำงานเนี่ย ต้องลดลง ท่านผู้มีเกียรติครับ การที่ ประเทศจะมีการพัฒนาต่อไปเนี่ยครับไปสู่วิสัยทัศน์ Thailand 4.0 ที่เราได้ยินกันอยู่ในขณะนี้นะครับ กลไกสำคัญก็คือว่า พวกเราทุกคนที่อยู่ใน ภาคของแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างผู้บริหารพนักงานนะครับ เราทุกคนต้องพร้อม ที่จะปรับตัวให้เป็นแรงงานที่ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ มีทักษะสูงขึ้น เพื่อที่จะเดินคู่ขนานไปกับภาคอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย เทคโนโลยีและ นวัตกรรม สิ่งที่ ผม อยากให้พวกเราทุกคนได้ มีความตระหนักให้มากนะครับก็คือในเรื่องของ การนำประเทศนั้นไปสู่ Thailand 4.0 ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ การขับเคลื่อนอุตสาหกรรม 4.0 เท่านั้น แต่เราต้องขับเคลื่อนสังคมแรงงาน ให้เป็นแรงงาน 4.0 ด้วยเช่นกัน เมื่อเช้านายกท่านก็พูดเรื่องนี้นะครับ โดยที่เราก็จะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมแรงร่วมใจร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึกนะครับแล้วก็ทัศนคติในเรื่องของความปลอดภัย ให้กับสังคมไทย โดย คงไม่ใช่มาเริ่มตอนพวกเราเข้า วัยทำงาน นะครับ แต่ต้องเริ่มมาตั้งแต่เด็ก เยาวชน สถาบันครอบครัว และในสังคมแรงงานนะครับ ในเรื่องของความมีวินัยความรับผิดชอบต่อตนเองต่อสาธารณะและสังคมครับ การเคารพในสิทธิและหน้าที่ของตนเองและก็ผู้อื่น รู้เท่าทัน ความเสี่ยงหรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้นในการทำงาน การใช้ชีวิตในที่ทำงานในบ้านหรือสาธารณะ รู้จักแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการ มาตรฐาน หรือแนวทางความปลอดภัยที่กำหนดขึ้น อย่างเคร่งครัด อย่างจริงจัง ครับ คิด ก่อนที่จะปฏิบัติทุกครั้ง แล้วก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง จน ฝังในจิตสำนึก จนเป็นวัฒนธรรม นั่นหมายถึงว่า เรามีจิตสำนึกได้ความปลอดภัย ซึ่งจะ ติดอยู่กับพวกเราตลอดไปติดอยู่กับสายเลือด ติดอยู่กับจิตวิญญาณของเราตลอดไปนะครับแล้วก็จะนำ ประเทศชาติของเรานั้นไปสู่ความ มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ผมขอ ยืนยันนะครับว่ากระทรวงแรงงาน พร้อมที่จะสนับสนุน แล้วก็ร่วมมือกับทุกภาคส่วน ตามแนวทางประชารัฐ ในการที่จะสร้างสังคมแรงงานให้มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคงและปลอดภัย อย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะให้ แกนหลักในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่ไทยแลนด์ 4.0 นั้น เป็น ไปอย่างมี รูปธรรมโดยเร็ว ครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วม ใน การดำเนินการกิจกรรมของการจัดงานในครั้งนี้ ก็ บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมก็ ขอเปิดงานความปลอดภัยและ อาชีวนามัยแห่งชาติ ครั้งที่ 31 ภายใต้ทีมงาน Safety Thailand Safety Together ร่วมแรงร่วมใจ ประเทศไทยปลอดภัยนะครับแล้วก็ขออำนวยพร ให้การจัดงานในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จ ตามเจตนารมณ์ และวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ทุกประการ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นอย่างสูงนะคะที่